ทำไมเราถึงไม่เห็นรอยแผลเป็นของแชงค์ในมังงะตอนที่ 907 ทำไมเงาของภาคีอัศวินเทพถึงมีความคล้ายกับแชงค์ขนาดนั้น แล้วแชงค์กับฟิกาแลนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่แชงค์จะมีฝาแฝดกันครับ
AniKub。
ถ้าใครจำได้นะครับในมังงะตอนที่ 907 เนี่ยมันคือฉากที่แชงค์ไปคุยกับพวก5ผู้เฒ่าที่แมรี่จัวซึ่งในฉากนั้นเนี่ยมันมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันมีแค่ตอนนี้ตอนเดียวเองนะครับที่เราไม่ได้เห็นรอยแผลเป็นของแชงค์ที่ตาข้างซ้ายเพราะว่ามังงะตอนอื่นๆเวลาที่เราเห็นหน้าแชงค์ชัดๆเนี่ยเราจะได้เห็นรอยแผลเป็นที่หน้าของเขาตลอดโดยเฉพาะในมุมกล้องเดียวกันในมังงะตอนที่ 434 นะครับอาจารย์โอดะก็ยังเลือกที่จะวาดแผลเป็นเอาไว้ให้เราเห็นมันก็เลยทำให้มีแฟนๆบางส่วนเนี่ยเชื่อกันว่าตัวละครที่ไปคุยกับ5ผู้เฒ่าที่แมรี่จัวมันก็อาจจะไม่ใช่แชงค์ก็ได้ความสงสัยนี้มันจริงจังถึงขั้นที่ว่าในปี 2019 นะครับมันเป็นหนึ่งในคำถามที่แก๊งยูทูบเบอร์ฝั่งญี่ปุ่นที่ชื่อฟิชเชอร์เนี่ยเขาเอาคำถามนี้ไปถามกับอาจารย์โอดะตอนไปสัมภาษณ์แกที่ห้องทำงานเลยนะครับว่าสรุปแล้วแชงค์เนี่ยเขามี2คนจริงไหมครับแล้วถ้าดูจากคลิปนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าอาจารย์โอดะจะตอบบางอย่างออกมานะครับแต่ว่าถูกเซ็นเซอร์เอาไว้สิ่งเดียวที่ทีมงานตัดออกมาให้เราฟังเนี่ยก็จะเหลือแค่มุกตลกๆที่ว่าคือเอาตรงๆผมเองก็ลืมวาดบ่อยนะแหมพอฟังคำตอบแบบนี้ผมว่าอาจารย์โอดะแกก็กวนดีนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือหลังจากนั้นเนี่ยมันมีคนถามต่อด้วยนะครับว่าแล้วเรื่องของแชงค์2คนล่ะครับอาจารย์ว่ายังไงแล้วอาจารย์โอดะแกก็ตอบออกมาประมาณว่าแกอยากปล่อยให้เรื่องนี้มันคลุมเครือไปก่อนนะครับคือพอคำตอบของอาจารย์มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสใช่ไหมครับว่าอาจารย์โอดะแกอยากจะเปิดความเป็นไปได้ของพล็อตเอาไว้หรือไม่เนี่ยแกก็อยากให้แฟนๆอย่างพวกเรามากาวต่อกันเองถูกไหมครับซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์แกมาขนาดนี้พวกเราก็ต้องกาวกันต่ออยู่แล้วทีนี้ถ้าใครเป็นสายอ่านวันพีซเวอร์ชันญี่ปุ่นก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเวลาที่เนื้อหาในเวอร์ชันรายสัปดาห์มันมีความผิดพลาดหรือว่าอาจารย์โอดะก็อยากจะปรับอะไรสักอย่างเนี่ยมังงะเวอร์ชันรวมเล่มเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนเพื่อให้รายละเอียดและก็บริบทของเรื่องเนี่ยมันเหมาะสมมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นในมังงะตอนที่ 1085 นะครับมันก็มีการปรับเอาเสียงคำรามมาบังช่องคำพูดของราชาครอบบ้ามากขึ้นนะครับเพราะว่าช่องนี้เนี่ยมันมีคำว่ายุคือเขียนเอาไว้อยู่มันเลยทำให้มีแฟนๆเนี่ยสามารถเดาเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกออกมาได้แล้วก็ในมังงะตอนที่ 1076 นะครับมันก็มีแฟนๆสังเกตว่าผลไม้บนโต๊ะของแชงค์เนี่ยมันคือบลูเบอร์รี่ไม่ใช่หรอแล้วทำไมมาถึงเสิร์ฟสีนี้ให้กับแชงค์กันทั้งที่แชงค์เนี่ยเขาไม่ชอบบลูเบอร์รี่ที่สุดซึ่งพอเป็นเวอร์ชันรวมเล่มนะครับสีของผลไม้บนโต๊ะเนี่ยก็โดนแก้เรียบร้อยแต่ว่าเจ้ารอยแผลเป็นที่หายไปของแชงค์เนี่ยมันกลับไม่ได้โดนวาดเพื่อแก้ไขนะครับแล้วฉากเดียวกันนี้ในเวอร์ชันอนิเมะพวกเราก็ไม่ได้เห็นรอยแผลเป็นของแชงค์เหมือนกันด้วยถ้าเกิดว่าอาจารย์โอดะแกลืมวาดแบบที่แกตอบเอาไว้จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะมีการเอามาปรับหรือว่าเอามาแก้ไขสักเวอร์ชันถูกต้องไหมครับเพราะว่าตอนที่ 907 ในเล่ม 90 ที่ออกมาเนี่ยมันก็มีการปรับรายละเอียดเพื่อแก้ไขตั้งหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นบริบทการแนะนำตัวของพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยก็โดนเปลี่ยนจากผู้มีอำนาจสูงสุดของโลกเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลกคำอ่าน Cipher Pol Zero เป็น CP0 หรือว่าช่องคำพูดของเซนต์ชาร์ลอสตอนที่สั่งให้จับชิราโฮชิพอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้เรื่องของรอยแผลเป็นที่หายไปของแชงเนี่ยมันยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับทีนี้นอกจากเรื่องของรอยแผลเป็นแล้วนะครับทุกคน panel ของตอนที่ 907 เนี่ยมันยังมีจุดสังเกตให้เราได้คุยกันอีกเยอะเลยนะยกตัวอย่างเช่นบริบทการใช้คำพูดแล้วก็ท่าทีของพวก5ผู้เฒ่าครับในฉากนี้เนี่ยพวก5ผู้เฒ่าพูดประมาณว่าต้องการอะไรทำไมถึงมาที่นี่พวกเรากำลังจัดเรเวอรี่กันอยู่คนมีตำแหน่งแบบนายเนี่ยไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพราะมันเป็นนายหรอกนะพวกเราถึงจัดเวลามาคุยด้วยได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอ่านผ่านๆเนี่ยผมเชื่อว่าพอยที่คนส่วนใหญ่น่าจะเอ๊ะกันเป็นหลักก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำไมแชงถึงโผล่มาที่นี่ใช่ไหมครับแต่ทุกคนครับถ้าเกิดว่าเรามาสังเกตบริบทกัน ดีๆพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยเขาคือเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลกรองจากอิมถูกต้องไหมครับส่วนแชงค์เนี่ยก็เป็น4จักรพรรดิโจรสลัดตัวอันตรายที่ถือว่าเป็นศัตรูที่ต้องจัดการแล้วในเรื่องเนี่ยพวกเราจะรู้ว่ายิ่งตัวละครตัวนั้นมีค่าหัวเยอะเท่าไหร่มันแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐบาลโลกเท่านั้นแล้วแชงก็มีค่าหัวอยู่ตั้ง 4,048 ล้านเบรีคือไม่ว่าจะดูยังไงเนี่ยแชงก็อยู่ในสถานะศัตรูถูกต้องไหมครับคำถามก็คือว่าแล้วทำไมท่าทีแล้วก็คำพูดของพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยมันถึงได้ดูให้เกียรติผู้ชายคนนี้ขนาดนั้นครับถ้าเกิดทุกคนลองไปย้อนดูตอนเก่าๆตอนที่เวลาพวก5ปู่คุยกับคนอื่นเนี่ยคำพูดหรือว่าท่าทีของพวก5ปู่คนนี้เขาไม่ได้ให้เกียรติอีกฝ่ายแบบผู้ชายคนนี้เลยยกตัวอย่างเช่นในมังงะตอนที่355ตอนที่สแปนดัมไปคุยเรื่องแปลนของพูตันพวก5ผู้เฒ่าเขาก็พูดแค่ประมาณว่างั้นนายก็ไปเอามาให้ได้ก่อนแล้วกันจะใช้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังคือดูทรงแล้วพวกปู่แกก็ไม่ได้แยแสด้วยซ้ำนะครับว่าสแปนดัมเนี่ยมันจะไปเอาแปลนมาได้หรือเปล่าเหมือนได้มาหรือไม่ได้เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละหรือว่าจะในมังงะตอนที่793นะครับที่อาคาอินุไปโวยวายกับพวก5ผู้เฒ่าแล้วแซเทิร์นก็พูดว่าระวังปากหน่อยนะซาคาสึกิส่วนนัตสึจูโร่ก็พูดขึ้นมาใช่ไหมครับว่าทหารเรือเนี่ยมันก็แค่ฉากหน้าของรัฐบาลโลกคือถ้าเกิดเรามาดูบริบทกันดีๆแล้วนะครับพวกเราจะเห็นว่าพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยเขาจะวางตัวหรือว่าแสดงตัวว่าพวกเขาเหนือกว่าอีกฝั่งเสมอแล้วทำไมนะครับทุกคนถึงคำพูดของพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าพวกปู่แกยืนอยู่ในจุดที่สูงกว่าผู้ชายที่หน้าเหมือนแชงคนนี้แต่มันกลับไม่มีความรู้สึกเชิงดูถูกเหยียดหยามอยู่เลยนะครับกลับกันเนี่ยพวกปู่แกถึงขั้นยอมจัดเวลามาคุยกับผู้ชายคนนี้ด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าคนคนนี้คือแชงที่เป็นศัตรูเนี่ยพวกเขาจะมานั่งเสียเวลาคุยกันทำไมถูกไหมครับ เพราะว่าอย่างในมังงะตอนที่ 1,100 เนี่ยแซเทิร์นก็ไม่ได้แคร์ด้วยซ้ำว่าเงื่อนไขที่เขายื่นให้คูมะเนี่ยมันเลวร้ายขนาดไหน ทั้งใช้บอนนี่เป็นตัวประกัน รีดผลประโยชน์จากร่างกายของคูมะเพื่อกองทัพเรือ แล้วก็สั่งให้เวกาพังลบทั้งจิตสำนึกแล้วก็ตัวตนของคูมะออกไปอีก ถ้าใครจำได้นะครับตอนนี้แซเทิร์นตราหน้าไว้เลยนะครับว่าคูมะเนี่ยเป็นอาชญากร หรือว่าอย่างในตอนที่ 1090 นะครับที่พูดถึงพวกเดียวกันแบบรุจิกับคาคุตอนที่พวกเขาโดนลูฟี่จับตัวเอาไว้ที่เอเคสแซเทิร์นก็ยังสั่งให้ทำลายทุกอย่างบนเอเคสออกมานะครับพร้อมทิ้งท้ายไว้ประมาณว่ามนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับหนอนแมลงหายไปเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่อยู่ดี คือพอมันเป็นแบบนี้มันก็แปลว่าแซเทิร์นเนี่ยเขาก็ไม่ได้แยแสเลยใช่ไหมครับว่าคนที่เขามองว่าอยู่ต่ำกว่าเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรู ลองถ้าเกิดเราไม่เชื่อว่าแชงค์เนี่ยจะเป็นฝั่งเดียวกับรัฐบาลโลกนะครับหรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียบางอย่างเหมือนกับพวกเจ็ดเทพโจรสลัดความเป็นไปได้เดียวที่ท่าทีของพวกห้าผู้เฒ่าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แชงค์ใช่ไหมล่ะครับจุดสังเกตต่อมาก็คือใน panel นี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่5ผู้เฒ่าอย่างเดียวนะครับที่แปลกคำพูดของคนที่ดูเหมือนแชงค์ใน panel นี้ก็แปลกเหมือนกันคำพูดที่ตัวละครตัวนี้พูดเนี่ยมันคือคำว่าคันชะชิมัสซึ่งคำคำนี้มันเป็นภาษาค่อนข้างสุภาพนะครับที่แสดงถึงความเคารพอีกฝั่งระดับหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดทุกคนลองไปย้อนอ่านวันพีซดูเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าแชงค์เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ไม่เคยพูดภาษาสุภาพมาก่อนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นในมังงะตอนที่ 580 ที่แชงค์มาอยู่สงครามที่มารีนฟอร์ดเนี่ยคำพูดของแชงค์ที่ใช้พูดกับเซนโกคุก็คือคำว่าสึมังที่เป็นภาษากันเองนะครับแทนที่จะเป็นคำที่สุภาพขึ้นมาหน่อยอย่างซูมิมาเซนหรือแบบตอนที่ขึ้นเรือหนวดขาวในมังงะตอนที่ 34 นะครับแชงก็พูดขึ้นมาแค่ชิซึเรที่เป็นภาษากันเองแทนที่จะเป็นชิซึเรชิมัสที่เป็นภาษาสุภาพแล้วทำไมนะครับทุกคนทำไมคนคนนี้เนี่ยถึงต้องใช้ภาษาเชิงเคารพพวก5ผู้เฒ่าด้วย ถ้าเกิดว่าเขาคนนี้คือแชงจริงๆอะนะเพราะว่าผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้แชงเนี่ยต้องเคารพพวก5ผู้เฒ่าขนาดนั้น ถ้าใครคิดอะไรออกเนี่ยก็พิมพ์บอกกันไว้หน่อยนะครับแล้วนอกจากใน panel ตอนที่ 907 แล้วเนี่ยบริบทของแชงมันยังมีจุดสังเกตอื่นๆอีกนะครับที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝาแฝดยกตัวอย่างเช่นความเร็วในการเดินทางของแชงที่ไวผิดปกติ อย่างในตอนที่ 580 นะครับการที่แชงโผล่มาอยู่สงครามที่มารีนฟอร์ดมันก็จะมีหน้า react ของพวกทหารเรือใช่ไหมครับที่บอกว่าแชงโผล่มาที่นี่ได้ยังไง ในเมื่อมันมีรายงานว่าแชงสู้กับไคโดอยู่ แล้วจนถึงตอนนี้พวกเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วแชงสู้กับไคโดก่อนที่มาที่มารีนฟอร์ดจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่โผล่มาเนี่ยสภาพของแชงก็ดูไม่ได้เหมือนคนที่เพิ่งสู้มาเลยใช่ไหมล่ะครับอ๋อแล้วก็อาจารย์โอดะแกเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะครับว่าบทของแชงที่มาโผล่ที่มารีนฟอร์ดเนี่ยมันเป็นพล็อตที่ไม่ได้เตรียมเอาไว้ล่วงหน้า ซึ่งมาจนถึงตอนนี้พวกเราก็ยังไม่ได้รู้เหมือนกันนะครับว่าสาเหตุที่อาจารย์โอดะตัดสินใจให้บทของแชงไปโผล่ที่มารีนฟอร์ดเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรกันแน่หรือไม่มันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเรื่องนี้อาจารย์โอดะแกอาจจะวางพล็อตผิดพลาดเฉยๆก็ได้ในมังงะตอนที่ 903 ก็เหมือนกันนะครับหลังจากจบเรื่องที่โฮเค้กเนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่าแชงกำลังนั่งดูค่าหัวของลูฟี่อยู่ที่ริมทะเลที่ไหนสักแห่งก็ไม่รู้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากผ่านไปแค่ 3-4 ตอนในมังงะตอนที่ 907 เนี่ยพี่แกก็ไปโผล่ที่แมรี่จัวซะอย่างนั้น ซึ่งผมว่าตรงนี้มันก็ดูแปลกๆเนาะยกเว้นแต่ว่าคนที่อยู่ที่แมรี่จัวเนี่ยเขาไม่ใช่แชงมันก็จะเข้าใจได้มากขึ้นทันทีใช่ไหมล่ะครับพอเราเอาข้อมูลมากองรวมกันแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องของฝาแฝดของแชงหรืออย่างน้อย คนที่มีหน้าตาเหมือนแชงมันก็เริ่มมีความเป็นไปได้ขึ้นมาใช่ไหมล่ะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องของแชงมีฝาแฝดมันจริงเนี่ยคำถามต่อมาก็คือว่าคนคนนี้เขาจะเป็นใครถูกต้องไหมครับซึ่งผมเชื่อว่าคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในวันพีชฟิล์มเรดครับทุกคนคือผมเข้าใจนะว่าถ้าผมพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะแย้งว่าเดี๋ยวนะพวก The Movie เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักในมังงะไม่ใช่หรอแต่ว่านะครับถ้าเกิดเรามาสังเกตกันดีๆเนี่ยมันจะมีหลายครั้งมากๆเลยนะครับที่ The Movie ของ One Piece มันจะมีการบอกใบ้ข้อมูลหรือว่าโชว์อะไรบางอย่างที่จะไปเกิดขึ้นจริงในจักรวาลเนื้อเรื่องหลักของ One Piece ด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าใครจำหอยทากสื่อสารที่อุตะใช้เพื่อถ่ายทอดสดการร้องเพลงของตัวเองไปทั่วโลกได้หอยทากตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันกับที่เวก้าพังใช้ตอนที่ถ่ายทอดสดวิดีโอประกาศเกี่ยวกับความจริงของโลกวันพีชในช่วงสุดท้ายของเอเฮเลยใช่ไหมล่ะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของคอนเซปต์พลังของตอสมิวสิก้าพลังนี้เนี่ยมันคือการ summon ปีศาจออกมาใช่ไหมครับในสมัยที่ฟิล์มเรดออกมาเนี่ยอาจารย์โอดะแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าคอนเซปต์การ summon ปีศาจเนี่ยมันมีอยู่จริงๆในเนื้อเรื่องหลักด้วยนะครับแต่ว่าแกเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้พลังนี้ออกมายังไงจนกระทั่งในช่วงสุดท้ายของภาคเอเคสคอนเซปต์นี้ก็ถูกเอาไปใช้แล้วนะครับผ่านพลังของแซเทิร์นที่ summon 5ผู้เฒ่าอีก 4 คนมาจากแมรี่จัวเพื่อจัดการลูฟี่ใช่ไหมล่ะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในตอนที่ฟิล์มเรดออกมานะครับทุกคนมันจะมีมังงะเล่มพิเศษที่ผลิตแค่ไม่กี่ล้านชุดออกมาคู่กันเพื่อโปรโมทฟิล์มเรดด้วยชื่อว่าเล่ม 4,000 ล้านซึ่งในเล่มนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่อาจารย์โอดะแกวาดขยายบริบทของตอนที่โรเจอร์เจอแชงค์ในกล่องสมบัติเอาไว้นะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากจบเรื่องที่ก็อดวัลเล่เมื่อ 38 ปีก่อน ถึงมันจะเป็นภาพจากเล่มพิเศษนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับตัวละครหลักในวันพีซเล่มนี้เนี่ยมันเป็นผลงานที่มาจากอาจารย์โอดะเองนะครับเพราะงั้นเราสามารถนับได้ว่าฉากที่เราเห็นนะมันคือจักรวาลเดียวกันกับเนื้อเรื่องหลักมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าข้อมูลบางส่วนที่อยู่ในฟิล์มเรดเนี่ยก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงสิ่งที่จะไปเฉลยทีหลังในเนื้อเรื่องหลักก็ได้ทีนี้ข้อมูลที่ผมอยากจะชวนทุกคนดูก็คือในช่วงต้นๆของฟิล์มเรดนะครับมันจะมีฉากที่พวก5ผู้เฒ่าเนี่ยพูดถึงรายงานของ CP9 เกี่ยวกับอุตะแล้วอยู่ๆนัตสึจิโร่ก็ถามขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเด็กคนนี้ก็เป็นสายเลือดของตระกูลฟิกาแลนด์อย่างนั้นหรอการที่อุตะโดนเข้าใจผิดว่าเป็นสายเลือดของฟิกาแลนด์แบบนี้เนี่ยพวกเราก็สามารถตีความกันได้ใช่ไหมครับว่าพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยเขารู้ว่าแชงค์มีสายเลือดของฟิกาแลนด์อยู่ในตัวซึ่งพอพูดถึงฟิกาแลนด์เนี่ยผมเชื่อว่าตัวละครตัวแรกที่ทุกคนน่าจะนึกถึงก็น่าจะเป็นฟิกาแลนด์กาลิงจุดสังเกตน่าสนใจระหว่างแชงค์กับกาลิงก็คือว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราได้เห็นตัวละครในวันพีซที่เกี่ยวข้องกับทางสายเลือดนะครับพวกเขามักจะมีลักษณะที่คล้ายกันใช่ไหมล่ะครับเช่นโทกิกับฮิโยริจัดกับซันจิหรือว่าจะเป็นยาซบกับอุซบและถ้าใครจำได้นะครับในมังงะตัวที่ 1095 ตอนที่เราได้เห็นหน้าตาของกาลิงสมัยหนุ่ม ๆ ที่ก็อดวัลเล่เนี่ยทั้งแชงค์แล้วก็กาลิงสองคนนี้มีความคล้ายกันมาก ๆ เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผมหน้าตา หรือว่าแม้แต่อาวุธก็เหมือนกันด้วย ถ้าเกิดสิ่งที่นัตสึจิโร่พูดมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็แปลว่าแชงค์กับกาลิงก็อาจจะเป็นพ่อลูกหรือไม่ก็อาจจะเป็นญาติที่มีสายเลือดเดียวกันจริง ๆ ก็ได้ นอกจากนั้นเรารู้กันใช่ไหมครับว่ากาลิงเนี่ยคือหัวหน้าของกลุ่มภาคีอัศวินเทพ และในมังงะตัวที่ 1083 จากคำพูดของดราก้อนนะครับที่ทำให้เราได้เห็นเงาของภาคีอัศวินเทพครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญไหมนะครับที่เงาของตัวละครที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันมีความคล้ายกับแชงค์มากๆ ลองถ้าเกิดเราเทียบตัวละครตัวนี้กับเงาของแชงค์ในมังงะตอนที่ 1055 ทั้งตัวดาบที่เหมือนกับกริฟฟอน ลักษณะของตัวละครที่ใส่ผ้าคลุมมาไว้นะครับสองคนนี้เขาเหมือนกันสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเราไปดูกันต่อเนี่ยในมังงะตอนที่ 1096 นะครับใน flashback ที่ก็อดวัลเล่ของคุมะ พวกเราจะเห็นเงาของกาลิงถูกวาดเอาไว้ในซีนนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าทุกคนซูมดูกันดีๆเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าเงาของกาลิงในซีนนี้อาจารย์โอดะก็ยังคงเลือกวาดหงอนไก่ที่เป็นเอกลักษณ์ของกาลิงเอาไว้นะครับไม่ได้วาดเหมือนกับเงาที่เราเห็นในตอนที่ 1083 ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยตัวละครที่เราเห็นจากคำพูดของดราก้อนในมังงะตอนที่ 1083 มันก็น่าจะไม่ใช่กาลิงถูกต้องไหมครับเพราะว่าทรงผมมันไม่เหมือนกันคือพอมันเป็นแบบนี้มันก็มีโอกาสอยู่ใช่ไหมครับที่เงาของคนที่ดูเหมือนกับแชงค์ที่อยู่ในกลุ่มภาคีอัศวินเทพคนนี้ก็อาจจะเป็นฝาแฝดของแชงค์ก็ได้ แล้วถ้าเราเอาเรื่องของเงาของคนที่มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นฝาแฝดของแชงค์ไปบวกกับการที่แชงค์น่าจะมีสายเลือดของตระกูลฟิกกาแลนด์นะครับมันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าคนที่เราเห็นที่แมรี่โจในมังงะตอนที่ 907 เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แชงค์แต่ว่าเป็นฝาแฝดของแชงค์มากกว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยข้อมูลจากมังงะเล่ม 4,000 ล้านที่เราได้เห็นฉากที่โรเจอร์เก็บแชงค์มาเลี้ยงหลังเหตุการณ์ที่ก็อดวัลเล่เนี่ยมันก็จะ make sense ขึ้นถูกต้องไหมครับว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดของแชงค์เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนในสายเลือดเดียวกับกาลิงก็ได้และแชงค์เองก็มีพี่น้องฝาแฝดอีกคนที่เป็นฟิกกาแลนด์เหมือนกันแต่ว่าเหตุการณ์วุ่นวายที่ก็อดวัลเล่เนี่ยมันทำให้แชงค์โดนแยกออกมานะครับแล้วก็ถูกเลี้ยงดูโดยโรเจอร์จนกลายมาเป็นแชงค์ที่เรารู้จักกัน นอกจากนั้นเรื่องนี้มันยังเข้ากับธีมของพี่น้องที่เราเคยเห็นมาในเรื่องด้วยนะครับที่ต่างคนต่างมีจุดยืนที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นโดฟามิงโกกับโรซินันเต้นะครับที่โดฟามิงโกเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเผ่ามังกรฟ้าเต็มตัวเลยนะส่วนโรซินันเต้เนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูโดยเซนโกคุหรือว่าแก๊งเจอมากับซันจินะครับที่แก๊งพี่ๆของซันจิเนี่ยสนใจแต่เรื่องของความแข็งแกร่งแต่ว่าซันจิเลือกที่จะไปเป็นเชฟแทนน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับอ๋อแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดมากไปเองหรือเปล่านะครับมันอาจจะแค่บังเอิญก็ได้คือฟิกาแลนด์เนี่ยมันเขียนแบบนี้แล้วในตำนานของกรุงโรมเนี่ยมันมีเรื่องราวของเด็กฝาแฝดที่ชื่อโรมูลัสกับเรมุสอยู่นะครับในตำนานเล่าเอาไว้ว่าเด็ก2คนนี้เนี่ยถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่าตัวหนึ่งและสถานที่ที่เด็ก2คนนี้เติบโตขึ้นมาเนี่ยมันคือใต้ต้นไม้ที่ชื่อว่าฟิกนะครับที่คล้ายกันกับคำว่าฟิกกาแลนด์มากๆ ในช่องมีคลิปวันพีชแนวนี้อีกเพียบเลยนะครับกดดูกันต่อได้เลย